ไปที่อำเภอทรายมูลค่ะ ไปส่งเสริมเรื่องของวิสาหกิจในชุมชนนะคะผลักดันเรื่องของ Soft Power สร้างอาชีพและก็รายได้อย่างยั่งยืนให้กับคนในชุมชนนั่นเองค่ะ โดยนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางนันทพรสอนศรีวิชัยนายกเหล่ากาชาดและกับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์นะคะแปรรูปเสื่อกกบ้านนาโปงหมู่ที่ 6 ตำบลทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่นในการนำเอาต้นกกมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายบ่ว่าจะเป็นเสื่อเป็นหมอนเป็นกระเช้าเป็นแจกันเป็นตะกร้าเป็นกระเป๋า และก็เป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างก็มีกระเป๋าถือก็มีนำและก็หมวกสานจากเส้นกกย้อมสีธรรมชาติก็มีคือกัน ซึ่งผลิตภัณฑ์กระเป๋าและก็หมวกสานได้รับการรับรองโอท็อปในระดับ 4 ดาว และก็มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดยโสธรซึ่งการสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพและก็ความสามารถในการตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้เป็นอย่างดี ซึ่งในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นได้เสนอแนะในการต่อยอดผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะหมวกสานที่พบว่าในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟ ในปีนี้ที่ผ่านมาได้รับความนิยมหลายแห่งจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพิ่นก็เสนอแนะให้กลุ่มได้มีการพัฒนาเรื่องของหมวกสานให้มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรูปแบบรูปทรงขนาดเพื่อรองรับการใช้งานของลูกค้าทุกเพศทุกวัยและก็เป็นทางเลือกใหม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับลงพื้นที่ไปอยู่ที่กลุ่มทอผ้าบ้านสร้างสร้างอยู่หมู่ 2 ตำบลไผ่อำเภอทรายมูล ไปให้กำลังใจกับสมาชิกที่ได้สืบสานและต่อยอดลายผ้าพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาน้อมนำการมาสร้างอาชีพให้คนในชุมชน ตอนนี้ก็มีการผลิตผ้าไหมผ้าพันคอลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของท่านผู้ว่าก็แนะนำนะฮะบอกว่าเรื่องของการตลาดเอาแบบออนไลน์นำเพิ่นเอามาเสริมขยายช่องทางการจำหน่ายให้หลายๆขึ้น ซึ่งมอบหมายให้พัฒนาการอำเภอมูลทรายเข้ามาสนับสนุนด้านเทคนิค และวิธีการขายแบบออนไลน์ให้ทางกลุ่มสามารถต่อยอดอาชีพได้อย่างมั่นคงยั่งยืน เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดยโสธรได้อย่างเติบโตนั่นเองครับ